สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คอกบ่าวเจมส์ครับบ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับแต่พอบ่าวเจมส์เขาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จักโตครับมื้อนี้
มื้อนี้มีสามตัวครับ
สามตัว
ครับ
เด็ดเด็ดใหญ่
เด็ดเด็ดง่ายๆเลยครับมื้อนี้
ๆว่าบ่ผิดหวังครับโดนๆมาเทีย ช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวครับ ใกล้ปีใหม่แล้ว
<laughs>
หาของดีๆงามๆมาฝากพ่อพี่น้องเขาช่วงปลายปี
ครับ
เอาตัวแรกรายละเอียดนะครับ
ตัวแรกรายละเอียด สาวน้อยครับ อายุสี่เขาสองปี สิ้นเดือนนี้ครับ
โอ้จะครบสองปีสิ้นเดือนนี่
แมนครับ เป็นลูกช่างอุดรครับ
สร้างอุรอน
ช่างอุดร
ใบเกิดมีไหมครับนี่
มีมีครับ นี่ครับ เอกสารการเกิดช่าง
สาวน้อยอายุยี่สิบสามเดือนครับ กระสิ้นปีนี่ก็สองปีพอดีแหละครับปีใหม่นี่
แม่นครับสองปีพอดีครับ
สองปีพอดีสูงเท่าไหร่ครับนี่
ความสูงร้อยห้าสิบบวกลบครับ
ว่าเพิ่นโอ้สูงใหญ่หรือ
แม่นครับ
สูงใหญ่เลยครับเบิ้งครับหน้าตา
อนาคตเพิ่นผมว่าตัวนี้บุรุษร้อยห้าสิบห้า
มันต้องร้อยห้าสิบบวกขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้ฟันนมๆอยู่เนาะ
แม่นครับ ฟันน้ำนมแน่นๆเลยครับ
เพราะว่าอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เดือนนี่ก็ มาถึง เกณฑ์ร้อยห้าสิบนี่บวกลบนี่ผมว่าบ่ธรรมดา
ฟันน้ำนมยังแน่นๆหนึ่งเดือนอยู่เนี่ยครับ
ยังอีก บ่ต่ำก็ เจ็ดแปดเดือนกว่าจะล้น
ครับ อีกโดนครับ
ร้อยห้าสิบบวกแน่นอนครับตัวนี้ เบิ้งครับกระดูกแข้งขา เนื้อหนังลำตัวเพิ่นยังหลวมๆอยู่เราก็ ยืนดียืนเชิดหน้าตา
แม่นครับหู้ครับตัวนี้ครับ
งามครับ เบิ้งครับ
ถ้าผู้ใด อยากปั้นไปเดินสนามผมว่าก็ได้ครับ เพิ่นยืนนิ่งนะครับ
นิ่งเนาะเพราะแทบไม่ต้องฝึกเลย
แม่นครับ
นี่ครับเบิ้ง
เชื่อง แข้งขาดีครับ
ซูมให้เบิ้งครับ อัตลักษณ์ควายไทยตาแต้มแจ่มจำคออ่องถุงน่องขาวกำไรคาดขาซี่ข้าง งามเลยครับแม่นี่สาวนี่ เบิ้งครับหน้าตาทางเขามาดีเลย สิตกขั้นซ้อนตั้งแต่น้อยเลยแหละแต่เป็นสาวเนี่ยเขาเริ่มตกขั้นซ้อนแล้ว
ครับ
เอายางให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ้งครับล้ำเนื้อล้ำตัว มองอย่างไรนะครับพันได้ไส้รุ่นนี้ก็เอาไปเลี้ยงถ้าเป็นแม่บอกยกคอกได้เลยครับนี่ เบิ้งครับเบิ้งไทย ไทยหาง อ่าเบิ้งด้านข้างครับ อ่ายื่น หางพัวใหญ่พัวงามเลยครับเบิ้ง อู้ลมแรงครับลมหนาวลมหนาว
เป็นครับ
ยืนยืดนะครับยืนนะ ขาเพิ่นนะ ขาหลังขาหลัง โอ้ลมแรงครับเขาบอกกันบ่ค่อยได้ยินใส่เสียงจังหน่อย นี่ครับ เอาพยายามจับทาจัดให้เบิ้งความเชื่องความหู้ครับ ว่าจับได้ใบได้ฝึกได้ครับ เบิ้งกระดูกแข้งขา ไง เบิ้งครับการเข่าคอการยืนเชิดดีขนาดเลยครับ เบิ้งครับ
คือจุดขายเราอยู่หางเนี่ยลูกสร้างอุดรส่วนมากนี่ หางสีโบยาวเป็นพวกแบบนี้ผมว่า
แต่ว่านี่หางามเนาะ
จากที่เคยเห็นมาดิครับ
อืมนี่ครับ
นี่เบื้องหางมันหมด
นี่ครับเบื้องหาง หางหลายหางอีกคืบเดียวฮอดเพื่อน
แม่นครับเราหางเป็นพั่วดีครับ
ขนาดเป็นควายสูงนี่ครับควายสูง
เงาหางง่ายครับ
หางผู้ผู้ใหญ่ดีผู้ใหญ่ดี นี่ครับผู้ใหญ่หางเงาใหญ่ นี่ครับไปเบิ้ง ตัวนี้ยังที่สูงครับ
ครับ
เบิ้งคอขาเพิ่นนะครับเบิ้งคอขาเบิ้งก้อยเพิ่น ร้อยห้าสิบบวกแน่นอนเนาะบ่าวเกม
ผมว่าร้อยบุรุษร้อยห้าสิบห้าตัวนี้
ล้ออายุ แมนครับล้ออายุ
แม่เพิ่นก็ง่ายครับแม่เพิ่นสูงร้อยสิบเก้า
อืม
ครับ
ว่าล้ออายุจังน้อยเลี้ยงอันนี้ยังเป็นสาวสาวกำลังเป็นสาวหรอไป
กำลังเป็นสาวครับเพราะว่า
กำลังเป็นสาว
ออกมากับเพิ่ง บ่ทันได้เห็นอย่างหลายไหมครับ
อืมบ่ได้
บ่ทันได้
บ่ได้อัดอย่างเลย
บ่ทันได้อัดอย่างเลยครับ เรียวๆเลยครับ
เอาไปเลี้ยงจังน้อยล้ออายุเพื่อผู้ใดเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ถ้าพร้อมผสมกับผสมเลยครับ
ครับ
ได้ลูกได้เต้ามาโค้งสร้างระเบิดไปอีก อายุสามปีห้าปีขึ้นไปร้อยห้าสิบบวกบวกเลยล่ะครับร้อยห้าสิบห้าคนละครับ ว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นี่อนาคตดีครับตัวหนึ่ง นี่ครับ นี่สามโตเบิ้งโดนๆเลยครับ อ้าวยืนครับยืน นี่ครับ อืมครับ
เฮ้ยเพิ่นบ่ทัน ฝึกมาเพิ่น กำลังจับจับท่าเนี่ยเริ่มจับท่าเป็นแล้ว
นี่ครับ จับได้บายได้ครับ
ครับแต่ว่าจับได้บ่ได้ฮู้
งูหูเชียงเชียงครับเพื่อไม่ได้ฝึกหยังหรอกครับ แบงค์เลยครับแม่นี่
ผมเปิดไปสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับ
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับครับแม่บอก ใส่ลอยห้าสิบบวกลบ
ครับ
อนาคตนี่มีร้อยห้าสิบบวกบวกครับบ่ลบดอก
บวกบวกก็แล้วครับ
คือเขาเลี้ยงล้ออายุอย่างเดียว
ครับ
อ่าถ้าผู้ใดเอาเป็นเมียบอกแม่พันธุ์กันแนะนำก็คือเอาไปเลี้ยงล้ออายุล้อผสมเลย
ครับ
เออผู้ใดมัก มัก เทศลูกเอาลูก แม่บอกง่ายๆที่ตกลูกม้านี่คา หลายบาทแน่นอนครับ มึงครับ ทรงไทยปีเก้าครับโตใหญ่โตดีเลยครับ นะครับตัวต่อไปเลยครับ
ครับ
ครับเบ้าเกมตัวที่สองเขา
ตัวที่สองครับ
อยากโชว์หรืออยากเปิดครับตัวนี้อยากถามก่อน
กะ โชว์นี่เปิดก็ได้ครับถ้าได้ราคากันครับ
เพราะว่า เพราะว่าเพื่อนว่ามันวิธีเด็ดอยากโชว์พอพี่น้องเขาอ่ะท่าน
ครับ อยากโชว์ครับถ้าได้ราคากับ
ผมว่า ผมเลยว่า
ขายครับ
เออถ้ามีราคาเปิดรถ
ครับ
เออควายงามเพื่อมีพ่อแม่พี่น้องเขาหมักน้ำ หลายอย่างไหนครับตัวนี้
รายละเอียด เป็น ตัวผู้ครับ
ลูกของตัวใดครับตัวนี้
เป็นลูกของปลากล้วยครับ
ลูกซ้ายผากล้วยกล้วยหนองบัวเนียนบ่
ครับ
อายุจักเดือนครับนี่
อายุสิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือน
ครับ
จุดเด่นๆของเพื่อนเลยขึ้นหนาตาทางเขา
แม่เพิ่น แม่เพิ่นเป็นลูกของเทพมงคลครับ
เมียเทพมงคล
ไล่ประวัติให้ได้เลยครับ
เมียเทพมงคลของมินบรบือ
แม่นครับ
สายเขาเลย
เพื่อผสมจริงออกมาเลยแม่ตัวนี้ครับ
สุดยอดครับ
เห็นแม่แล้วครับแม่เพิ่นสูงร้อยอ่าร้อยห้าสิบบวก ตัวนี้
เขาเพิ่นเบิ้งเขาเพิ่น
ครับ
อลังการนี่หลี เขามนมนอยู่ครับนี่ แต่ว่าอนาคตเพิ่นหันเป็นควายใหญ่ควาย มีอายุเราก็อาจจะจับเลี่ยมแล้วก็ตกขั้นซ่อนไปละครับ
แม่นครับ
คือตอนนี้มันเป็นควายที่เขายังม้นอยู่
ครับ
หลายคนก็สิว่ามันกลางอย่างเดียวว่าแม่นี่ครับ ถ้าอายุหลายเรามันก็สิจับเลี่ยมแล้วก็สิตกขั้นซ่อนกว้างออกไปอีก
ครับ
แต่ตัวนี้เขาสิกลางมาก
เขาเปิดแต่น้อยครับ
เปิดตะน้อยคักเลยครับตัวนี้ เอาใจผู้มักสายเขาหน้าตารอ
ครับ
นี่ครับ กระดูกแข้งขายาวเลย เอาเบื้องด้านข้างนี่ครับมาเนี่ย นี่ครับเบิ้ง โค้ยกำลังเริ่มฝึกครับเริ่มฝึกเป็นกำลังอยากโชว์ครับมื้อนี้มาโชว์โชว์ส่งท้ายปีเก่า
แม่นครับกำลังฝึกถ้ามีโอกาสก็ว่าเสี่ยวไปย่างสนามอยู่ครับ
นี่ครับ
ตัวนี้
ยังอัดได้อีกยังฝึกได้อีกครับเบื้องเนื้อหนังต้นโตเพิ่น ก็มีโอกาสเอาไปโชว์สนาม ยางเลยน้ำ พ่อแม่พี่น้องเขา งานประกวดครับ เพิ่นว่าอยากโชว์ก่อน
ท้ายดีครับท้ายโด่งดี ครับ
เพื่อมี เจ้าของ
ครับ
เพื่อมีผู้มักน้ำ ท้ายดีท้ายโด่งยังสิสูงไปอีกครับการเข่าคอ
ท้ายดี ไข่งาม แม่นครับ ถ้าควายเสี่ยวเพชรเพาะพันธุ์นี่ต้องเบิ่งไข่อันดับแรกเลยครับ
นี่ครับเบิ้ง เนี่ยครับ
ไข่เป็น
เพิ่นมีจุดขายของเพิ่นครับคือหน้าตาทางเขา
แม่นครับ
เรื่องเขาเสียไปเฮ็ดพอพันธุ์เอาไปเฮ็ด สายถือว่า มีจุดขายหลายครับตัวนี้
กระดูกแข้งขาก็ใหญ่
เบิ่งครับ ถ่ายสูงอีหลี
ควายบ่ทันถือฝึกบ่ทันได้กินอาหาร แบบว่าเตรียมตัวเขาไปย่างสนามครับ
อืม
ถ้าควายได้กินเต็มๆนี่ผมว่าใหญ่ครับควายตัวนี้
อืมครับ
เพราะว่าแข้งขาเพิ่นกระดูก โครงสร้างดีแล้วก็ ขาเพิ่นยาวเพิ่นร้อยดีครับ
แมนครับขาเงาขาเงาเป็นตัวสูงตัวโยงเป็นควายที่กระดูกใหญ่เบื้องจากเขาเลยครับ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับตอนนี้ทวัด
ถ้าวัดอยู่ที่ร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้าแต่ว่าท้ายนี่สิอยู่ร้อยสี่สิบสามแล้ว
ร้อยสามแปดสามเก้า ถ่ายโด่งอีหลีแล้วกระดูกครับเบื้องกระดูก
ครับ ท้ายโด่งดีครับ
นี่ครับว่าเกมเพิ่นว่าเพิ่นอยากเอามาโชว์นะผมเลยว่าโชว์เนี่ยพอมีพี่น้องเขาก็สิอยาก หูราคาอยากซื้ออยากขายนะครับมีผู้มักน้ำคือเขาล่ะครับควายก็ได้ ถูกโตมีเจ้าของ เพิ่นว่ามันถ้าได้สมบูรณ์ปานใดบ่ทันเต็มปานใดว่าซั่น
แม่นครับมันต้องสมบูรณ์มาได้ครับ
เบิ่งครับ โครอเลยครับ
หน้าตาดีครับ ถ้าไผมักน้ำก็โทรมาคุย
โทรมาพูดคุยเนาะ
ครับโทรพูดคุยกันได้ครับ
ว่าตัวนี้เขาตั้งใจหรือคือเอาเขาอยากเอามาให้โชว์เอามาพ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่ง ว่าเป็นควายเลี้ยงควายเก็บเพิ่น แล้วก็ ราคาในใจก็จังคุยมาโทรมาคุยเอาโทรมาคุยเอาตัวนี้คือตั้งใจเอามาให้เบิ่ง
ครับ ครับ
เอามาให้โชว์เพราะว่าเขามีควายควายสามตัวที่ไทยสองตัวขายมันก็สิหน่อยโพด เอาก็อยากให้มาเบิ่งว่าควายตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในที่ผมทายมาก็เป็นควายที่ หน้าตาทางเขาดีรออีกตัวหนึ่ง โดนๆจังสิได้มาไทย บ่ค่อยได้มาเปิดเลยว่าซื้อเลยครับควายหน้าตาทางเขาแบบนี้บ่ค่อยได้มาเปิดส่วนหลายจะเป็นพ่อพันธุ์
หายากอยู่ครับ
ส่วนหลายจะเป็นพ่อพันธุ์สายประกวดอ่าหรือเป็น
ครับ ส่วนมากสิอยู่แต่ในฟาร์มใหญ่ดอกควายจังซี่นะ
เด็กปั้นประกวดเพิ่น อืมส่วนหลายสิอยู่ฟาร์มใหญ่เนาะ
คนที่ซื้อเก็บไว้ก่อน
แม่นครับซื้อเก็บ
ครับ เพราะว่ามันเป็นควายอนาคตผมมานะเขาว่า
อืม รอครับตัวนี้อย่างเบิ้งโดนๆอยู่ ราคาเขาคิดไว้ในใจ จะขีด
คิดด้วยครับ <laughs> มีมีมีครับมีมีราคาในใจอยู่
มีอยู่นะ
ครับแต่ว่าถ้าเกิดคนมักน้ำก็โทรมาคุยกัน
โทรมาคุย
ขอคนมักน้ำอีดีครับ
เพราะว่าตัวนี้เพิ่นหวงหัวซื้อซ้ำหวงเปิดไปบางทีสิว่าแพงก็สิว่าว่าบ่โพด อันเปิดถือหลายก็สิ บ่สมกับตัวเพิ่น ถึงเพิ่นกำลัง ทำเนื้อทำตัวอยากเอาไปเดินสนามน้ำแต่ผู้ใดอยากเอาไปเดินสนามก็มาคุยกัน
ครับ
เอออยากเอาไปพัฒนาต่ออยากไปปั้นต่อครับตัวนี้ อ่ะโอเคครับตัวต่อไปครับ
ครับ
อ่ะครับเอาเกมตัวสุดท้ายเขา
ครับตัวที่สองครับ
รายละเอียดเลยครับ
รายละเอียด เป็นแม่ท้องครับ
ท้อง
ท้องได้ สามเดือนกว่าครับ
ท้องก็พอใดครับ
ท้องกับภูเขาไฟ
เจ้าภูเขาไฟ
แม่นครับ
เอกสารครบเนาะ แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ
โอ้ครับลำเนื้อลำตัวอ่างยาว
ครับ
คุยอ่างคุยลามคุยลึกเลยครับตัวนี้ ยาวมากมากลามอ่างลึก นี่ครับเบิ้ง เอายางเลยครับ หนาอ่างลึกครับแม่นี่อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน ผิวพรรณดีความครับ เบิ้งครับเบิ้งไทย ไทยหางสวยไทยกว้าง อืมอืม อ่ะเบื้องหน้าครับ หน้าตาทั้งเขากับบานเขา กระดานเขาไง นี่ครับ อาเอือกมะพร้าวไว้หนาตันจื้อลือเลย
นี่ครับ
นี่ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนครับตัวนี้
ตลักควายไทยชัดเจนครับหนาอ้างลึก
ครับ แต้มแก้มจ้ำ
เป็นควายที่หนังหนาเจ้าเนื้อเจ้าหนังเลยครับตัวนี้ เอาเบื้องด้านข้างครับให้พ่อเนี่ยพ่อพี่น้องเขาเบื้องด้านข้างครับ ขอภัยหน่อยครับหนาวปากกับหนาวเนี่ยนี่ครับ <laughs> บอกกับว่าชัดครับ เบื้องครับ หนาอ้างลึกเงา
ครับ
ทองเจ้าภูเขาไฟสามเดือนเจ
แม่นครับสามหนึ่งกว่าตัวทองแล้วครับ
นี่ครับ รับประกันทองรับประกันตามนี้เบื้องเข่าเนื้อเข่าคอดี
ครับ
เงาดีครับแม่นี่ แบงค์เท่าไหร่ครับ
แม่นี่ผมเปิดไว้หกหมื่นเจ็ดพันครับ
หกหมื่นเจ็ดครับ
ครับ
พอเอาไปเลี้ยงพอพัฒนาเลยครับ
ราคาเกษตรกร
นี่ครับพอซื้อพอเอาไปพัฒนาต่อครับลำเนื้อลำตัวเพิ่นดีเจ้าเนื้อเจ้าหนัง เอาครับเอาเกมฝากเบอร์โทรสถานที่ตั้งเขา
ครับศูนย์แปดแปดครับศูนย์สามศูนย์ แปดเก้าแปดสองครับสถานที่ตั้งอยู่บ้านกระนวนครับตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น
โทรนัดเขามาเบิ้งหน้าคอกได้
ครับ
ภาพนิ่งผมกับท้ายเก็บมาให้ทุกมุมแล้วครับอยากเบิ้งเพิ่มเติม add ไลน์ add เพื่อนมา add เฟซมา หรือจากวิดีโอคอลก็ได้ครับ นี่ครับการรับประกันกับตำหนิสากลให้คือเก่าครับ
ครับ
นี่ครับ ราคาต่อรองได้ถูกโตมักตัวใดโทรมาพูดคุยครับ นะครับมื้อนี้ก็ฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณบ่าวเกมครับ
ครับสวัสดีครับ